ค่ะเด็กๆคะวันนี้เราก็อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องการเกิดปิโตรเลียม ครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เกี่ยวกับการเกิดปิโตรเลียม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูภาพนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะใช้รถยนต์นะคะ หรือรถจักรยานยนต์ทุกชนิดเนี่ยก็จะต้องมีการเติมน้ำมันถูกไหมคะ การเติมน้ำมันเด็กๆเคยสงสัยไหมว่า ทำไมนะคะเราเติมน้ำมันเนี่ยเพื่อให้เครื่องยนต์มันเกิดการทำงานสามารถใช้งานได้ใช่ไหมแต่เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าไอ้น้ำมันที่เราเห็นนะคะมันมีลักษณะนะคะเฮ้ยเป็นสีแดงๆหรือบางทีเป็นสีออกเหลืองๆเนี่ยนะคะแล้วไอ้น้ำมันพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันมาได้อย่างไรนะคะทำไมถึงต้องเอามาใช้ในเครื่องยนต์แล้วเครื่องยนต์ถึงสามารถใช้งานได้ดีนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำการศึกษานะคะการเกิดน้ำมันปิโตรเลียมกันนะคะ
ค่ะสำหรับรูปที่เด็กๆเห็นนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันนะคะ การขุดเจาะน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากเลยที่เขาจะมีนักลงทุน เสร็จแล้วเขาก็จะมาขุดเจาะปิโตรเลียมนะคะ เพราะว่าปิโตรเลียมเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถขับเคลื่อนธุรกิจด้านต่างๆในประเทศได้นะคะ โดยเหตุเนี้ยไอ้น้ำมันของเราจึงมีมูลค่าสูงขึ้นแล้วก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มันอยู่ใต้ทะเล เวลาที่เขาจะขุดเจาะลงไปนะคะ เขาก็จะไม่ใช่แบบสุ่มขุดเจาะกันไปทั่วนะคะ แบบนั้นเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองต้นทุนในการขุดเจาะ เพราะฉะนั้นในการขุดเจาะนะคะ เขาก็จะต้องมีการสำรวจก่อน ว่าทะเลณบริเวณนั้นๆเนี่ยมันมีปิโตรเลียมอยู่นะคะ พอเขาสำรวจแล้ว แล้วก็มีการส่งคลื่นสัญญาณลงไปพอส่งคลื่นสัญญาณลงไปมันจะไปกระทบว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีน้ำมันอยู่ เขาก็จะมีการขุดเจาะน้ำมันนะคะ จากรูปที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะมีแท่งขุดเจาะ ตัวแท่งขุดเจาะเนี่ยมันถ้าเราสังเกตจากรูปมันจะเป็นรอยตัวกึ่งจมนะคะ โดยที่มันจะมีความลึกขนาดกลาง แล้วก็จะสามารถนะคะเจาะให้เข้ากับตัวหัวเจาะได้ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีความสามารถเลยนะคะ ในการที่มันจะแทงลงไป เจาะลงไปใต้พื้นน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถขุดเจาะน้ำมันขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อขุดเจาะน้ำมันมาได้นะคะ เด็กๆ เขาก็จะต้องมีขบวนการกลั่นน้ำมัน ซึ่งขบวนการกลั่นน้ำมันเนี่ย เขาก็จะมีหอกลั่นน้ำมันขึ้นมา ที่เราจะเห็นข้างโรงเรียนของเราก็คือไทยออยล์ซึ่งตัวหอกลั่นน้ำมันนะคะ เขาก็จะให้ความร้อนสูง พอให้ความร้อนสูงเนี่ยนะคะ ก็จะกลั่นออกมา ได้ออกมาเป็นพวกน้ำมันเตา แก๊สโซฮอล์ น้ำมันเครื่องบิน น้ำมันก๊าซ หรือว่าพวกเนปทาต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะถูกจำแนก แล้วก็ถูกจำแนกเป็นประเภทออกมา อย่างถ้าเป็นน้ำมันเตานะคะ ก็เอาไปทำพวกเกี่ยวกับ ยางมะตอย จาระบี น้ำมันหล่อลื่นพวกนี้นะคะ แก๊สโซฮอล์ก็จะไปใช้ในพวกดีเซลหมุนเร็วนะคะ กับเครื่องยนต์ ดีเซลหมุนช้ากับพวกเรือสินค้าต่างๆนะคะ advance ขึ้นไปสูงมานิดนึงนะคะ ก็คือน้ำมันเครื่องบินก็ไปใช้กับเครื่องบินนะคะ น้ำมันก๊าซก็อยู่ในกลุ่มของน้ำมันก๊าซนะคะ เนปทา ก็เอาไปเป็นพวกพัสดุนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับพวกปิโตรเลียมต่างๆนะ อันนี้เขาก็จะแยกออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลย และสูงสุดก็คือแก๊สนะคะ แก๊สในที่นี้ก็จะมีพวกแก๊สหุงต้ม แก๊สรถยนต์นั่นเองนะคะ ที่เราได้จากขบวนการกลั่นน้ำมัน ที่เราเรียกว่าหอกลั่นน้ำมันนะคะ อันนี้ เด็กๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา หรือเคยพบเห็นแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูจะไปสรุปเกี่ยวกับการเกิดปิโตรเลียมให้เด็กๆฟังกันอีกหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครูก็จะมานะคะสรุปเกี่ยวกับการเกิดปิโตรเลียมให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ รู้แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะลูกนะสำหรับปิโตรเลียมนะคะ ปิโตรเลียมคืออะไรนะคะ ปิโตรเลียมก็คือน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาตินั่นเองนะ ทีนี้เราบอกว่าปิโตรเลียมเนี่ยมี การกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิตที่ดำรงชีวิตอยู่เป็นหลายๆร้อยปีละ ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ทั้งในบกแล้วก็ในน้ำนะคะ แล้วเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตายลงก็จะเกิดการเน่าเปื่อยผุพังนะคะ แล้วก็ย่อยสลายนะคะ บางส่วนเนี่ย เสร็จแล้วพอเมื่อมันย่อยสลายบางส่วนนะคะ มันก็จะมีการนะคะ เกิดสารประกอบไฮโดรคาร์บอนขึ้นมานะคะ ซึ่งไอสารประกอบไฮโดรคาร์บอนตัวนี้แหละนะคะ เราจะเรียกมันว่า น้ำมันดิบนั่นเองนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าแก๊สธรรมชาตินั่นเองนะคะ เพราะว่าหินที่มีปริมาณของสารอนินทรีย์นะคะ หรือเป็นสารประกอบพวกไฮโดรคาร์บอนอยู่เนี่ยนะคะ เราจะเรียกว่าหินต้นกำเนิดนะ พอหินต้นกำเนิดพวกนี้นะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำมันดิบนั่นเองนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วของการเกิดน้ำมันดิบว่าน้ำมันดิบเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์หลายร้อยปีแล้วนะ เราต้องมาดูนะคะ ปิโตรเลียมในประเทศไทย จริงๆอ่ะเราชอบคิดว่าประเทศเราอ่ะไม่มีน้ำมัน ไม่ใช่นะลูก ประเทศเรามีน้ำมันดิบนะ แต่มันยังไม่ได้มีปริมาณเยอะมาก เท่ากับต่างประเทศพวก ซาอุดิอาระเบียพวกนี้ จริงๆแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็พบน้ำมันดิบครั้งแรกเลยที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขาบอกว่าเป็นแหล่งน้ำมันดิบในประเทศไทยเลยที่สำคัญในปัจจุบันนะ ได้แก่เลยนะคะ ก็มีแหล่งน้ำมันดิบเพชร จากแหล่งสิริกิติ์นะคะ ที่อำเภอกำแพงเพชรนั่นเอง โดยมีการเอามากลั่นแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ถึง 20,000 นะคะ บาร์เรลเลยนะคะ ทีเนี้ยอันเนี้ยก็คือในส่วนของแหล่งนะคะ ปิโตรเลียมในประเทศไทยนะ โอ้โห ครูว่ามันแบบ มันได้เยอะนะ 2 บาร์เรลนะคะ 20,000 บาร์เรลเลยนะคะ ทีเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ได้ดีเลย ไม่ใช่เฉพาะ ในต่างประเทศเท่านั้นนะ ที่เรานำน้ำมันดิบมานะคะ แต่จริงๆน้ำมันดิบในประเทศเราเนี่ยได้ 20,000 นะคะ ต่อบาร์เรลต่อวันมันเยอะนะ แต่มันก็ยังไม่พอใช้กับจำนวนประชากรเราไง เราก็เลยต้องมีการสั่งนะคะ น้ำมันดิบจากต่างประเทศมานะคะ อันนี้ก็เป็นภาพให้เด็กๆดูนะ เกี่ยวกับการเกิดปิโตรเลียมนะคะ ปิโตรเลียมก็คือเกิดจากการทับถม แล้วก็สลายตัวของพวกสารอินทรีย์นะคะ แล้วก็ ของซากพืชซากสัตว์นะ มันต้องใช้เวลาใช้ความดัน ใช้ความร้อน แล้วก็บวกปริมาณก๊าซออกซิเจนด้วยนะคะ มันก็จะเกิดการสลายตัวกลายมาเป็นก๊าซธรรมชาติ หรือเราเรียกว่าน้ำมันดิบนั่นเอง มันก็จะแทรกตัวตามรูของชั้นหินนะ ที่มันเป็นรูพุนๆนั่นเองนะ เด็กๆ ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เด็กๆอาจจะงงว่า เฮ้ย แล้วเขาไปสำรวจปิโตรเลียม เขาจะไปสำรวจปิโตรเลียมอย่างไรนะคะ การสำรวจปิโตรเลียมหรือการขุดเจาะน้ำมันนะคะ เขาก็คือจะดูนะคะ ความยากง่ายของการขุดก่อนนะ ว่าสถานที่ที่เขาจะไปขุดเนี่ย หรือค้นพบเจอน้ำมันเนี่ย มันเหมาะสมต่อการขุดหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไปดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันยากมากเลยมันขุดยากมาก เขาก็จะไม่ขุดปิโตรเลียมพวกนั้นขึ้นมาใช้นะคะ ข้อ2เลยคือบอกว่าต้องดูก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกักเก็บไว้เนี่ยมันเป็นน้ำมันดิบหรือแก๊สธรรมชาติหรือทั้งสองอย่างนะคะ ถ้ามันเป็นน้ำมันดิบหรือมันเป็นแก๊สธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าแค่นั้นนะเขาต้องดูอีกว่ามันมีปริมาณมากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะว่าเขาต้องทำแท่นขุดเจาะไปไงนะคะ ขุดเจาะน้ำมันเคยได้ยินใช่ป่ะ มันต้องใช้งบมันเยอะไง พอใช้งบมันเยอะนะคะ มันต้องลงทุนเยอะ มันต้องดูละว่ามันจะได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ ทีนี้พอดูเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องไปดูทางเศรษฐกิจอีกนะคะ ว่าปริมาณที่มันได้มามันมากมันน้อยเหมาะต่อการต้องการของเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือขั้นแรกต้องไปสำรวจก่อน พอหลังจากสำรวจแล้วนะคะ เขาจะใช้วิธีการวัดคลื่นนะคะ สะเทือนของชั้นแม่เหล็ก ปล่อยคลื่นลงไป แล้วคลื่นมันก็จะปุ๊บตีกลับมานะคะว่าถ้าพบปิโตรเลียม คุ้มค่าไหมต่อการลงทุน ถ้าคุ้มค่าต่อการลงทุนนะคะ ก็พัฒนาเลยเป็นแหล่งปิโตรเลียม แต่ถ้าไม่คุ้มค่าก็คืนซะไม่ต้องทำนะคะ หรือว่าถ้าไม่เจอก็คือก็ทำไม่ได้นะคะ อันนี้แหละ การที่เราจะไปขุดเจาะน้ำมัน เราไม่ใช่ขุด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 ไปเราจะเจอน้ำมันเลยนะเขาจะใช้นะคะ การวัดการคลื่นสะเทือนของชั้นหินนะคะ ก็คือปล่อยคลื่นลงไป ถ้ามันมีชั้นมันมี น้ำมันดิบอยู่เนี่ย มันจะมีความหนาแน่นมากไงนะคะ เพราะนั้นมันก็จะมีปริมาณนะคะ ตัวเลขที่บอกมาว่าเอ้ยตรงนี้นะ พบเจอน้ำมันนะคะ ถ้าพบเจอน้ำมันก็ต้องดูอีกอะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ไม่ใช่ว่าเจาะไปแล้วโหลงทุนเยอะมากเลย ลงทุนไปสัก10 ล้านอย่างเงี้ยนะคะขุดมาได้แค่ 2-3 ล้านอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มนะคะ ขาดทุนเขาก็จะไม่ทำนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการสำรวจพวกปิโตรเลียมต่างๆนั่นเองนะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เด็กๆเราบอกว่า แล้วมันพอเราสำรวจเราอะไรเสร็จเรียบร้อยละ เชื้อเพลิงมาเป็นเชื้อเพลิงละนะคะ เชื้อเพลิงในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราจะได้ยินหลายหลายตัวเลยนะคะครูจะมาพูดถึงน้ำมันเบนซินก่อนนะ น้ำมันเบนซินเนี่ยก็คือจะเป็นสารนะคะ ตัวใหม่เลยที่เรียกว่าสารมิวทิลนะคะเทเรียบิวทีอีเทอร์นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นทำให้น้ำมันปัจจุบันเนี่ยไร้สารตะกั่วได้นะ เขาก็อาจจะมีการเติมพวกเอทานอลบริสุทธิ์นะคะ ที่ได้จากการหมักน้ำตาลหรือแป้งมันสำปะหลังลงไปนะ ที่เราเรียกว่าแก๊สโซฮอล์นั่นเองนะคะ แก๊สโซฮอล์เนี่ยได้จากการแบบพวกหมักน้ำตาลหมักสำปะหลังลงไปนะ พวกนี้นะสำหรับน้ำมันเบนซินก็ราคาค่อนข้างที่จะ สูงอีกเช่นเดียวกันเนาะนะคะ เคยได้ยินคำว่าแก๊สโซฮอล์ใช่ปะแก๊สโซฮอล์ก็จะแบบว่าถูกเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากกระบวนการหมักตามธรรมชาตินั่นเองนะ ใช้พวกแบบ แป้งมันสำปะหลังนะคะ หมักกับพวกน้ำตาลลงไปทำให้เกิดแก๊สโซฮอล์ขึ้นมานั่นเองนะ ก็ใช้ในเครื่องยนต์ได้เหมือนกันนะลูกนะคะ แต่เขาบอกว่าแก๊สโซฮอล์พอใช้ไปมากๆ ตามความเชื่อของแต่ละคนเนาะมันก็แตกต่างกันออกไป ราคามันถูกจริงแต่ว่ามันก็จะทำให้ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานเท่าที่ควร เมื่อใช้ไปมากๆก็จะเกิดปัญหากับเครื่องยนต์นะ อันนี้นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อันนี้ที่ครูบอกว่าแก๊สโซฮอล์นะ แก๊สโซฮอล์ก็จะมีน้ำมันเบนซินที่มีเอทานอลเนี่ยผสมอยู่นะคะ โดยที่มันจะมีอัตราการผสมเนาะ เอทานอลผสมกับน้ำมันเบนซินนะคะ ออกเทน 91 ในอัตราส่วน 1 ต่อ 9 1 ต่อ 9 คืออะไร เอทานอล 1 นะคะ แล้วก็น้ำมันเบนซิน 9 นะคะ ก็จะกลายมาเป็นนะคะ เบนซินที่เราเรียกว่า 95 นะคะ E95 นั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถใช้กับแก๊สโซฮอล์ก็ได้ หรือใช้กับ E นะคะ E10 ก็ได้นะคะ ปัจจุบันแก๊สโซฮอล์ก็จะมีหลายตัวนะคะ มี E85 E ถ้าเจอคำว่า E อ่ะ คือมาจากแก๊สโซฮอล์นะ E85 นะคะ ก็ มีน้ำมันนะคะ เบนซิน นะ มีน้ำมันเบนซินนะคะ เอทานอลต่อน้ำมันเบนซิน 1 ต่อ 9 เหมือนกันนะ แล้วก็พวก E20 นะคะ E10 พวกเนี้ยก็จะเป็นในกลุ่มของแก๊สโซฮอล์นะ เพราะนั้นถ้าเด็กๆเจอคำว่า E85 E20 E10 นะคะ E95 พวกนี้ก็ถือว่าทำมาจากน้ำมันนะคะ เบนซินบวกกับเอทานอลในอัตรา 1 ต่อ 9 นะคะ หรือที่เราเรียกว่าแก๊สโซฮอล์นั่นเองนะเด็กๆ ตรงนี้ให้จำไว้นะ ใครอาจจะจดเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ณ ตรงนี้อันนี้ครูเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นความรู้ที่เราควรจะต้องได้รับนะคะ บางทีเราแบบไปเติมน้ำมันอะไรดี น้ำมันอันนี้กับน้ำมันอันนี้มันแตกต่างกันตรงไหนนะคะ เบนซินกับแก๊สโซฮอล์มันต่างกันตรงไหนนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้นั่นเองนะ ค่ะ ทีนี้นะอีกอันหนึ่ง เราเรียกว่าแก๊สธรรมชาติอัด นะคะ แก๊สธรรมชาติอัดหรือว่า CNG นะคะ หรือพวก NGV พวกเนี้ยก็มันก็จะมีส่วนประกอบของพวกแก๊สมีเทนนะคะ ซึ่งแก๊สมีเทนเนี่ยมันจะเบากว่าอากาศ มันก็จะลอยตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้งานก็จะถูกอัด จนมีความดันสูงเลยนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ในถังที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นพิเศษ ส่วนมากก็จะทำจากถังเหล็กนะคะ ถังไฟเบอร์กลาสนะ แล้วก็เอามาติดกับรถยนต์หรือว่ารถโดยสารได้ ที่เราเรียกว่า NGV NGV ก็คือแก๊สธรรมชาติที่เขาเอามาอัดนั่นแหละ มันจะเป็นพวกส่วนประกอบของพวกก๊าซมีเทน แต่ถ้าเป็น LPG LPG คือแก๊สหุงต้มที่แม่หนูใช้ในการหุงต้มนั่นแหละนะคะ หุงพวก ทำอาหารประกอบอาหารนะคะ แต่ NGV เนี่ยนะคะ มันจะเวลาที่มันจะบรรจุลงถังเนี่ย มันจะใช้เวลามากกว่า ตัว LPG นะคะ สาเหตุเลยเพราะว่ามันเบาไง มันเบามาก พอมันเบามากมันต้องแบบ อัดนะคะ ลงไปให้มันแบบ มีความดันอยู่ในถังนะคะ ที่แบบว่าให้อัดแน่นเต็มเต็มถังนั่นแหละนะคะ แล้วก็ถูกดึงเอาไปใช้ ถูกดึงไปใช้ในเครื่องยนต์ มนุษย์เราก็เก่งเหมือนกันเนาะ จากที่แบบใช้น้ำมันก็มาใช้พวกแก๊สนะคะ ทำให้เครื่องยนต์สามารถวิ่งได้ แล้วปัจจุบันมันมีรถยนต์หลายๆชนิดแล้วนะ ที่นำเรื่องของไฟฟ้ามาใช้นะคะ ก็คือนะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะคะ พวกไดนาโมนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนนะคะ แทนที่จะไปใช้น้ำมันก็มาใช้ในส่วนของ ไฟฟ้า ดึงไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็มีแม้กระทั่งโรงชาร์จไฟฟ้าเลยนะ สำหรับรถนะคะ อันนี้แก๊สมีเทนที่เหมือนอันปิแก๊สที่ครูพูดไปนะคะ แก๊สมีเทนเนี่ยก็จะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ได้นะคะ ใช้เป็นพวกเชื้อเพลิงในพวกอุตสาหกรรมซีเมนต์ซีรามิกนะคะ หรือว่าใช้เป็นพวก วัตถุดิบใสในพวกอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีทำปุ๋ยก็ต้องใช้แก๊สมีเทนนะ แก๊สมีเทนเกิดจากการหมักหมมไงนะคะ เน่าเสียนะคะ ของอาหารของพวกซากพืชซากสัตว์พวกนี้นะคะ หรืออาจจะใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงรถยนต์รถแท็กซี่ที่บอกไปอะนะคะ เป็นNGV นะคะ แล้วก็รถโดยสารในรูปของแก๊สธรรมชาตินั่นเอง พวกนี้ก็ถือว่านะคะได้รับประโยชน์จากส่วนของแก๊สธรรมชาตินะ พูดง่ายๆก็ได้รับผลพวงมาจากปิโตรเลียมนั่นแหละ เราก็รู้แล้วเนาะว่าปิโตรเลียมก็คือเกิดจากการนะคะทับถมของซากพืช ซากสัตว์เป็นเวลานาน พอซากพืชซากสัตว์เป็นเวลานานก็เกิดการเน่าเปื่อยนะคะ เกิดสารประเภทของไฮโดรคาร์บอนขึ้นมา พอเกิดพวกไฮโดรคาร์บอนก็เลยถูกนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะทำน้ำมันดิบนะคะ แยกน้ำมันอะไรต่างๆออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะของการแยกนะคะ แก๊สธรรมชาตินั่นเองนะ เด็กๆหลังจากที่เด็กๆรู้ตรงนี้แล้วเด็กๆก็น่าจะหายนะคะ สงสัยละว่าจริงๆแล้วนะคะ เราก็ถูกนำนะคะ ประโยชน์ของพวกแก๊สธรรมชาติ พวกน้ำมันดิบเนี่ยมาใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เพราะปัจจุบันนะคะไม่ว่าการขนส่งการเคลื่อนที่การไปไหนก็แล้วแต่ เราก็จะต้องใช้น้ำมัน ไปบ้านคุณย่าก็ใช้น้ำมันนะคะ ไปบ้านคุณปู่ก็ใช้น้ำมัน หรือไปที่ไหนก็ต้องใช้น้ำมันนะ พอมันใช้น้ำมันเราก็ต้องรู้แล้วว่าน้ำมันมันมาจากอะไรนะ ปิโตรเลียมใช่ไหม การที่เขาจะขุดเจาะปิโตรเลียมแต่ละครั้งเขาก็ต้องดูความพร้อมนะคะ ความที่ คุ้มค่าไหมนะ แล้วก็มีปริมาณมากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็ต้องเลิกเข้าใจด้วยว่าจริงๆแล้วประเทศไทยของเราไม่มีน้ำมัน ประเทศไทยของเรามีน้ำมันนะ มีบ่อน้ำมันนะคะ ที่อำเภอฝางนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ได้ เอาน้ำมันมาจากต่างประเทศได้อย่างเดียว ในประเทศก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่พอใช้แค่นั้นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะ การเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ก็ได้เดินทางมาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ครูก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้นะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตอบได้ละว่าปิโตรเลียมนะคะ เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ แก๊สโซฮอล์กับน้ำมันเบนซินต่างกันตรงไหนนะคะ แล้วมีเทนสามารถถูกนำมาใช้ได้ไหมนะคะ ค่ะสำหรับครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ